โอเครอบดึกนะคะเอ่อ อีแม่ก็มาพูดเรื่องดอกไม้แห้งกันนะคะ คือตอนนี้มีแต่ถ้าเป็นช่อง TikTok ทางด้านนี้ก็จะมีแต่เรื่องงานนะคะ ก็เป็นของเราเป็นร้านดอกไม้แห้งนะคะ ดอกไม้แห้งดอกไม้จริง เก็บได้นานแล้วก็ใช้ได้หลายปีนะคะเอ่อขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ชนิดของดอกไม้ด้วยนะคะ ทีนี้เอ่อครั้งต่อต่อไปอีแม่พยายามทำคอนเทนต์เอ่อพยายามทำคอนเทนต์เอ่อเราทำสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเวลาสมมติว่าอีแม่รับงานที่เป็นงานอ่าเป็นพานขันหมากอ่าเป็นชุดเป็นเซตนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกอ่าที่ลูกค้ามาจ้างให้เราทำเป็น packaging นะคะ หรือว่าทำเป็นของชำร่วยทำเป็นของรับไหว้นะคะ ต่อไปก็อีแม่ก็พยายามอ่าอัดคลิปอัดคลิปตอนทำให้ดูนะคะ อาจจะไม่อาจจะไม่ได้ครบเนื่องจากอ่างานงานก็ต้องทำนะคะ งานก็ต้องทำคลิปก็ต้องอัดอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอีแม่พยายามทำเท่าที่จะทำได้นะคะ ใครที่จะปรึกษาเกี่ยวกับอ่าพี่หนูอยากเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทักเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนะนำให้แล้วก็จะเอาของเอาสินค้าต่างๆที่ลูกค้าถามหานะคะ จะไปลงให้ในช่อง TikTok Shop นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณร้อยกว่ารายการนะคะ อยากช้อปปิ้งอยากอ่าช็อปอะไรเกี่ยวกับดอกไม้นะคะ เข้าไปดูได้นะคะอีแม่มีอีแม่มีอ่าเขาเรียกอะไรนะอีแม่มีทั้งส่วนลดอีแม่มีทั้งส่วนลดนะคะ แล้วก็ ทาง TikTok เองเขาก็จะมีเอ่อ เขาเรียกอะไรอะคูปองนะคะ ส่วนใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วทางช่อง ทางทางช่อง TikTok Shop นะคะ ทางตะกร้าเข้าไปดูในร้านค้าได้เลยจะมีหลากหลายมากจะมีอะไรเกี่ยวกับดอกไม้คือจริงๆมันทำได้หลายอย่างมันทำได้หลายแนวอะไรเงี้ยคือทำได้หมดเพียงแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับว่าจะมีเวลาทำไหมแล้วทำมาแล้วเราต้องเอ่อเรามีอยู่สอง part คือ part ที่เรารับออเดอร์กับ part ที่เราทำเองอ่าหมายถึงว่าทำแล้วขายเองนะคะอ่าทำที่ขายเองนี่คือจะลงไว้ในช่องพร้อมที่จะขายนะคะ ลูกค้าสั่งมาก็คือพร้อมส่งได้เลยอ่าเพราะฉะนั้นเข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มกดซื้อได้เลยนะคะ ส่วนลดอ่าบางครั้งของแถมมาลูกค้าไม่ต้องขอเลยบอกตรง ของแถมช่องอีแม่ลูกค้าไม่ต้องขอค่ะบอกเลย ไม่ต้องขอเลย ถ้าดูที่ราคาที่เราสมควรที่จะแถมลูกค้าให้ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของแถมค่ะ อีแม่แถมไปให้โดยที่แบบว่าไม่ได้ต้องมานั่งห่วงของนะคะ ฝากช่องฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ก็อ่าปรึกษาได้นะคะ มีงานมีอะไรก็แจ้งได้ปรึกษาได้นะคะ